ก่อน
ฟังคุณสุปันบ้างว่าคุณสุปันมองยังไงครับว่าเอ๊ะดูมันเหงาเหงาอย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่ามัน
มัน
เพราะว่าอย่างอย่างเมื่อเมื่อวานนี้ใช่ไหมก็ก็เกิดเหตุเอ่อเอ่อเลือดพล่านขึ้นมาแล้วที่ที่นครศรีธรรมราชเออ
เหงา ครับ โอเคยิงแขน
มีการยิงกันเออครับเออ
อ่า คือต้องบอกว่ามันเหงาเหงาเงียบเงียบนะครับก่อนก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ย
อ่าฮะ เออ
ก็โทรไปถามหลายที่ตามแหล่งข่าว
เออฮะ ครับ
เขาก็บอกว่าโอ้ยไม่มีอะไรลูกพี่อย่ากังวลยาวไปยาวไปผมบอกยาวไปไหนล่ะก็บอก
อืม อย่าไป
อ่ายาวไปคนเก่าอยู่ยาวเข้าป้ายไปอะไรเงี้ย ผมพอฟังข้อมูลคุณศักดิ์ชัยผมก็ตกใจที่
เออ
บี บี ซี เขาอ่าจัดโคราชอยู่หนึ่งหนึ่งฮะอ่าอยู่ในหนึ่ง
ครับ
อ่าในห้าในหนึ่งใช่ไหม
ครับ หนึ่งในห้าสมรภูมิรบอ่าฮะใช่
หนึ่งในห้าสมปกอ่ะจริงๆแล้วโคราชเป็นผู้สมัครเยอะแต่จริงๆไม่มีอะไรจริงๆนิ่งมาก
เออ
เนี่ยผมโทรไปล่าสุดเนี่ยบอกนิ่งมากไม่มีอะไร
ครับ อืม
นะครับแต่จังหวัดอื่นนะรอบๆข้างเนี่ยเป็นการสับประยุทธ์ของสองพรรคการเมืองใหญ่
อื ม
นะ
อ่าครับ
ที่ที่เคยเป็นพื้นหนึ่งเป็นเจ้าของพรรคที่เคยเป็นเจ้าของพื้นที่เดิมแล้วก็พรรคน้องใหม่
อืม
แต่ขับเคลื่อนในนามกลุ่ม
อืม
อย่างที่พี่ทวีบอกว่าพรรคการเมืองเขาจะพยายามจะนิ่งๆแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่งั้นถ้าถ้าลงไปนี่จะถือว่าลงไปแทรกแซงไง มีสิทธิ์โดนยุบพรรคได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเขาจะใช้หนุนช่วยอยู่ข้างหลังปิดลับปิดลับภารกิจปิดลับ
อ๋อครับ เออฮะ อื
เขาจะส่งเสบียงส่งการจัดการลงไปเพราะว่าถ้าลงไปยุ่งในพรรคการเมืองนี่มีมีสิทธิ์ไงโดนมีมีสิทธิ์โดนฟ้องที่ถึงขนาดยุบพรรคได้นะ
มอ่าฮะ ครับ อืม อ๋ออ่าถ้าถ้าถ้าพรรคการเมืองพรรคการเมืองส่งได้ไหมฮะอันนี้ด้วยด้วยความไม่รู้ไม่ได้เลยฮะอ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลย ไม่ได้ไม่ได้ อ่า แล้วก็มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่เหมือนพรรคการเมืองไม่ทำอะไรแต่จริงๆแล้วโอ้โห
อืม
ในส่วนของผู้สมัครหรือว่าที่ผู้สมัครของพรรคต่างๆเนี่ย
ครับ
ช่วงสองวันมาเนี่ยโอ้โหประตูเนี่ยไม่ต้องปิดอ่ะประตูหน้าบ้านเนี่ยไม่ต้องปิดอ่ะหรือประตูสำนักงานไม่ต้องปิดอ่ะเปิดแง้มไว้เลย
อืม อ่า เออ
เพราะอะไรแม้ถ้าปิดแล้วเดี๋ยวมาเปิดแล้วเสียงมันดังข้างบ้านเขารำคาญ
ครับ <laughs>
มันจะแกรกกากแกรกกากตลอดอ่ะ
มามาเพื่ออะไรมา
อ่า
มามาส่งเสบียงเหรอรถรถแกร็บหรือฟู้ดแพนด้ามาส่งเสบียงเหรอ
เขามา เขามาปรึกษาหารือเรื่องของการจัดการบริหารจัดการให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียง
อ๋อครับเออ
นะ ผมผมก็เฝ้าเฝ้าดูจับตาอยู่หลายพื้นที่นะแต่ก็ต้องบอกว่าปีนี้มันเงียบแต่ว่ามันมันก็มีการสู้กันอยู่พอสมควรแหละ
อืม
นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
อืม
การที่ใครตัวแทนหรือว่ากลุ่มผู้ที่ การเมืองไหนให้การสนับสนุนเนี่ยมันก็หมายถึงอนาคตฐานเสียงข้างหน้า
อืม
เราต้องยอมรับว่าบ้านเราการเมืองบ้านเรายังเป็นระบบอุปถัมภ์อยู่
อืมอืม
นะครับ
อืม
แต่ปมเนี่ยที่มันน่าสนใจเนี่ยคุณทวีแล้วก็คุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชมเรื่องของอบตเนี่ยมันก็มีการถามกันเยอะมาก
อืม อืม
แล้วผมก็เพิ่งเข้าใจนะว่าเออเฮ้ยสิ่งวันนี้ เพื่อนก็โทรมาเล่าให้ฟังบอกเฮ้ยมันไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้าหรอว่าอบตผมบอกเฮ้ยไม่มี
อืม
กฎหมายไม่ระบุมันไม่มี
ครับ อืม
แล้วก็
ครับ
ผมก็ถามเพื่อนว่าทำไมอ่ะ ก็ถือว่ากลับไปเยี่ยมบ้านด้วยบอกว่าไม่
อืม อืม
เขาบอกว่าไม่ถามว่าทำไมอ่ะ
อืมฮึ
ถ้าเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยหรือหรือเลือกตั้งนอกนอกพื้นที่ได้เนี่ย
อืม
มันจะลดแรงเสียดทานจากเครือญาติไง
ครับ อ๋อ ไม่ต้องไปเห็นหน้าเห็นตาเนอะ
คุณศักดิ์ชัยพิทวีและท่านผู้ชมเข้าใจ
ครับ เออเข้าใจเข้าใจ
ญาติลงสมัครไม่เลือกก็ไม่ได้
เออ
ไปเลือกคนอื่นก็ไม่ได้
เออ
ทั้งทั้งที่ก็รู้ว่าญาติตัวเองมันไม่ใช่คนดีคนเดีอะไรนะ
ครับ <laughs> เออใช่ใช่ใช่
เนี่ยแต่กฎหมายไม่มีระบุไง
อืม
ไม่มีระบุว่าจะต้องมีการเลือกตั้งล่วงหน้าหรือการเลือกตั้ง
อืม
นอกเขตได้
นอกเขตอ่าฮะ
มันไม่มีไง
ครับ
แต่อบตเนี่ยอย่างที่พี่ทวีบอกไม่มีสิทธิ์ในการจะออกกฎหมายแต่สามารถออกระเบียบข้อบังคับได้
เออ อืมครับ
นะครับแล้วจะมีปัญหากันทุกๆปีเรื่องหน้าเกี่ยว
อืม อืม อืม
เรื่องหน้าเกี่ยวจำได้ไหมที่รถเกี่ยวข้าวเข้าไปในพื้นที่ไหนนะ
อืม อ๋อ
ถ้า ถ้าถ้าอบตบ้านไหนมีรถเกี่ยวหมู่หมู่บ้านไหนมีรถเกี่ยวข้าวอยู่ด้วยออกเลยนะ
ครับ
ออกกฎระเบียบเก็บภาษี
อืม เออ
รถนวดข้าวแพงอ่ะ
อ๋อ อ๋อโอ้โหเออ
เอาจริงเรื่องนี้เคยฟ้องกันถึงเคยฟ้องศาลกันมาแล้วนะ
อ๋อเยี่ยม อืมครับ
คือเขาจะมีกฎระเบียบอบตอาจจะต้องใครถ้าใครเอารถนอกพื้นที่เข้ามาเกี่ยวข้าวนะ
อืม
จะต้องเสีย
อืม อืม
เขาเรียกว่าเสียค่าธรรมเนียมแล้วอบตจะออกตั๋วให้เลยนะ
อ่าฮะ ครับ
เออ
เออ
เนี่ยมันก็เป็นเรื่องเขาเรียกว่าการจัดเก็บรายได้อ่ามีใบเสร็จให้จัดเก็บแต่ว่าบางทีออกแพงไปไงมันก็ไม่มีไงชาวบ้านก็ไปโวยไง
อ๋อมีใบเสร็จ ครับ อืมอืม ครับ
เพราะว่ารอคิวรอคิวอบตที่เป็นเจ้าของรถเกี่ยวข้าวทั้งอบตมีอยู่คันเดียวมันไม่ไหวอ่ะทั้งหมู่บ้านต้องรออ่ะ
อืม อ่า อ่าฮะ
แล้วฝนมาทำไงอ่ะนี่นี่คือนี่คือสิ่งที่หยิบยกมาเล่าให้ฟังประเด็นที่ผมบอกว่าพอมันไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้านะครับและมีเลือกตั้งนอกอาณาเขตเนี่ยมันก็เลยเป็นแรงเสียดทานระหว่างเครือญาติด้วยกันเพราะว่า
ใช่ ครับ อืม อืม อืม
การได้มาซึ่งเป็นอบตเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณศักดิ์ชัยพิทวีท่านผู้ชมมาจากคะแนนเสียงของญาติพี่น้อง
อ๋อครับ
ถ้าตระกูลไหนมีสาแหลกเครือญาติเยอะ คนนั้นก็จะได้
อืม
แล้วอยากจะขยายประเด็นนี้ให้ให้กับน้องๆรุ่นใหม่หน่อย
อืม
แต่ก่อนนี้อบตเราเนี่ยจะมีสิทธิ์เลือกหมู่บ้านละสองคนแต่แก้กฎหมายเลือกตั้งครั้งนี้แก้กฎหมายใหม่เนี่ยเลือกตั้งได้คนเดียว
อืม อืม
หมายถึงว่าหนึ่งหมู่บ้านจะมีอบตได้หนึ่งคนก่อนหน้านี้มีสองคน
อืม อืม
มันก็มีคำถามตามมาอีกคุณศักดิ์ชัยด้วยท่านผู้ชม
ครับ เออ
ตอนแรกผมก็ขำนะแต่ตอนหลังเอออย่าไปขำเลยเพราะน้องพวกน้องๆหรือคนรุ่นใหม่เขาไม่เข้าใจจริง
อ่าฮะ
เขาบอกว่าหมู่บ้านคืออะไร
อืม อืม
เจอคำถามนี้เข้าไปคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชมจะตอบกันยังไง
อือฮึ อืม บ้านหลาย ๆ หลังมาอยู่รวมกันไง เป็นหมู่บ้าน
เขาไม่เข้าใจว่าหนึ่งหมู่บ้านนี่คืออะไรผมต้องบอกหนึ่งหมู่บ้านเคยเจอไหม
ครับ
บ้าน อ่า ตำบลหนองหมาว้อหมู่ที่สองอะไรอย่างเงี้ย
อือ ๆ ๆ
ตำบล
ครับ
ตำบลโคกอีโดยหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่สามหมู่ที่สี่
อืม อะฮะ ครับ
หมู่ที่สองนั่นก็คือหมู่บ้านหนึ่งหมู่ที่สามนั่นก็คือหมู่บ้านหนึ่ง
อืม ครับ
แต่น้องเขาจะเข้าใจว่าสมมุติว่าบ้านอย่างบ้าน
อะฮะ
บ้านผมเนี่ย สมมติว่าบ้านผมเนี่ยบ้านหนองแฟบ
ครับ อะฮะ
อ่าเขาเรียกบ้านหนองแฟบ
อืม
แต่นั่นไม่ใช่บ้านทางทางสัมมโนประชากรที่จะไปลงคะแนนเสียงนะ
เออ
มันเป็นมันเป็นเรียกชื่อตามนามเหตุบ้านนามเมืองไง เขาจะ
ครับ
หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองหมู่ที่สามหมู่ที่สี่หมู่ที่ห้า
อืม อืม
นั่นก็คือหมู่ที่หนึ่งจะเลือกตั้งอบตที่หนึ่งคน
ครับ อืม
นะ
อือฮึ
ช่วงหมู่ที่หนึ่งเนี่ย มีหมู่บ้านสักสองร้อยหลังคาเรือน ก็จะต้องวัดสู้กันในหมู่นั้นน่ะ
ครับ ก็ได้ อะฮะ
สมมุตินี่ตัวอย่างสมมุติตัวเลขสมมุติว่าถ้าหมู่บ้านหนึ่งมีสองร้อยหลังคาเรือนก็จะต้องสู้กันในสองร้อยหลังคาเรือนนั้นน่ะ
เออ
นะครับ
อืม ๆ
ตามสิทธิ์ผู้ที่มีอายุ ครบเกณฑ์เลือกตั้งนะ
อืม
ก็ถ้ามันเป็นบ้านก็จะต้องสู้กันสองร้อยหลังคาเรือนนะถูกแล้วคุณศักดิ์ชัยเพราะว่าพ่อแม่ก็มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วไง
อืม ครับ
ก็จะต้องอันนั้นต้องเอาไปหนึ่งคนนะเพราะนั้นเครือญาติใครเยอะมันจึงได้มา
อ๋อ
ซึ่งอบต
อ๋อ
พอมันไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้าไม่มี
ครับ อืม
แต่
อืม
เชื่อไหมเขาพัฒนาไปไกลมากเขาทำเว็บไซต์นะคุณศักดิ์ชัยพิทวีและท่านผู้ชม
อา อือฮึ
ว่า ให้อ่าเขาเรียกว่าสำรวจสิทธิ์ ว่าใครมีสิทธิ์
อืม
เลือกตั้งบ้างเพราะบางคนไม่เคยไปเลือกตั้งนู่นนี่นั่นถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วไง
อืม ครับ ใช่
เพราะว่าบางคนเนี่ยเดิน่ทางมาเนี่ยเพื่อจะมาเลือกตั้ง
ใช
แต่ปรากฏพอมาถึงมาเช็คแล้วไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
อืม
ก็เสียค่าเดินทางฟรีเสียเที่ยวฟรี
เออ
ผู้สมัครก็ไม่รับผิดชอบด้วยนะ
เออ
ตอนโทรบอกให้มานะบอกให้มา
ครับ
ค่ารถค่ารีก็จะออกให้หมดแหละแต่พอมาถึงไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งโดนลอยแพ
อืม อะฮะ เออ
ไม่ไม่รับผิดชอบ
<chuckles> โดนเท <chuckles>
โดน เขาก็จะมีนะเว็บไซต์นะแต่โทษทีเถอะ
เออ อะฮะ
นี่พูดภาษาแบบบ้านๆนะ
เออ อะ
พอทุกคนเห็นเว็บไซต์เนี่ยนะผมเนี่ยพยายามจะไป
ฮะ ครับ
เอาข้อมูลมาให้แฟนๆรายการเราเช็คนะแต่ผมเสร็จแล้วผมก็โอ้โห
อืม ครับ อืม
ผมพูดไปก็จะโดนด่า เพราะมันยาวมาก
อื ม อะฮะ
มันยาวมากอ่ะ ไอชื่อเว็บไซต์นี่จะ
ในเว็บไซต์กกตเนี่ยนะ
ผมไม่รู้เว็บไซต์กกตหรือหน่วยงานไหนทำคือสามารถเช็ค
อ๋อ
เพียงแต่ว่าคุณใส่หมายเลขบัตรประชาประจำตัวประชาชนสิบสามหลักของคุณไปลงไปในช่องเนี้ยในเว็บไซต์นั้นมันก็จะบอกเลยคุณมีสิทธิ์เลือกตั้งไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
อ่าฮะ
ผมก็ได้ทำไมมันไม่ทำง่ายๆวะ
อ่า
เพราะว่าคนที่เลือกตั้งอบตนี่คนอยู่ในหมู่บ้านไง
เออ เออ ครับอืม
แล้วตัวเลขเว็บไซต์มันจะต้องมันจะต้องเป็นภาษาอังกฤษหมดไง
โอ้โห โอ้โหครับเออเอาเข้าไป
เอาเดี๋ยว มันไม่ใช่แอปพลิเคชันไทยชนะหมอชนะ
เออ
คนไทยแพ้อะไรไม่ใช่นะ
เออฮะ
เนี่ยผมลองโจทย์มานะเอช
ครับ
ที ที พี เอส
อืม
S T A T
อืม
B O R A G O T H E L C T I O N slash E N G E E T L O C slash คุณศักดิ์ชัยพี่ทวี
อ่าฮะ อ่า
เป็นไงเป็นไง
เอ้ยแล้วแล้วเราใส่
เป็นไง
ใส่เอ่อใส่ข้อความสืบค้นเข้าไปในในใน Google เนี่ยมันไม่พาไปที่ที่เว็บไซต์นี้ได้เหรอ
พาไปเดี๋ยวผมจะบอกทางลัดไงบอกว่าเข้า
เออ
Google เถอะอย่ามันจะมาฟังที่ผมพูดเลยแล้วจะงง
อ่าฮะ เออ
ก็จะดูเลยจะไม่ต้องไปเดินทางเสียเที่ยวไง
อ่าฮะ อ่า
แล้วไม่ผิดผิดใจยาก
ครับ
แต่
อืมอืม
สมมติว่าผม ผมเนี่ย ติดอยู่ที่ลำปาง
อ่าฮะ
มาภารกิจเพื่อชาติ
ครับเออ
เพื่อที่จะมาทำเรื่องที่เขาทำกันยังไงวะข้อมูลเอาข้อมูลไปแก้ปัญหาความยากจนเนี่ยข้อมูลวิจัยไปแก้ปัญหาจนเนี่ยผมถือเป็นภารกิจเพื่อชาตินะ
เออ อ่าฮะ
แล้วผมไม่มีสิทธิ์กลับไปเลือกตั้งที่
อืมอืม
หมู่ที่เจ็ด ตำบล
ครับ
หมู่ที่เจ็ดหนองแฟบศรีกะอางนครนายกผมเนี่ย
อืม
ผมสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ในการที่จะแจ้งสาเหตุได้
อืม อ่า
ว่า
อ่าอ่า
ทำไมไม่ไม่ไปเลือกตั้งเพื่อจะคงรักษาสิทธิ์ไว้
ครับ
แต่เชื่อไหม
ครับ
คุณศักดิ์ชัยพี่ทวีท่านผู้ชม
เออ
ไอ้เว็บไซต์เนี่ยที่แจ้งเหตุผลเนี่ยมันมีอยู่สี่เว็บไซต์
อืม โอ้โห
แล้วมันง่ายนิดเดียว
โอ้
ดับเบิลยูดับเบิลยู
โห
อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอชแค่เนี้ย
เออ เออเออ
เอากับมันดิ
<laughs>
ดับเบิลยูดับเบิลยู
เออ
บี โออาร์
เออ
อาร์ เอดอท
เออ
จี โอ นะ ดอท จี โอ พี เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เฮ้ยไอตอนไอตอนยื่นคำร้องไม่ไปไอตอนยื่นที่จะไออะไรเรียกว่าแสดงเหตุผลไม่ไปเลือกตั้งเนี่ย
เออ เช็คอ่าง่ายเลย
มันทำไมมันง่ายจังวะ
เออแต่กูจะเช็คว่ากูไปใช้สิทธิ์ได้หรือเปล่าที่ทำไมกูเข้ายากจังวะ
บอกว่าแม่งโคตรยาวถ้าพูดแบบภาษา จิโก้ปากซอยผมนะขอโทษนะหยาบหยาบคายหน่อยนะขอโทษคุณจากใจพี่ทวีท่านผู้ชมนะ
เออ เออ
จิโก้ปากซอยผมจะเข้าเว็บไซต์มันจะพูดเนี่ยโคตรแม่งมึงเอ้ย
เออ
ไม่เข้าใจอ่ะ
เอออ่า